สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ วันนี้เด็กๆเขาดีใจกันนะคะ มีพัสดุมาส่งให้กับเด็กๆนะคะ ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้มากๆนะคะ ที่เมตตาเด็กๆ แม่วาก็แกะซองนะคะ แล้วก็เทให้กับเด็กๆกินกันนะคะ ที่แม่วาเท ให้เด็กๆกินนี่คือพื้นแม่วาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งกวาดทั้งถูทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วไม่สกปรกนะคะ หลังจากที่เด็กๆเขากินอิ่มกันแล้ว เดี๋ยวแม่วาก็ต้องทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมด ขึ้นแน่ๆเลยนะคะ เด็กๆเขาก็ดีใจนะคะ ได้กินขนมขบเคี้ยว ขนมแบบนี้นะคะ แม่วาไม่เคยซื้อให้ลูกๆกินเลยนะคะ เด็กๆเขาไม่เคยได้ลิ้มรสกันเลย มันก็เลยอะไรเป็นที่แปลกใหม่นะคะ ก็พากันกิน ปกติแล้วเด็กๆนะคะ ก็จะเป็นแมวที่ค่อนข้างจะ กินยากนะคะ ค่อนข้างที่จะกินยากกัน อย่างกับ เด็กๆแก๊ง สี่กุมารนี่นะคะ ปกติแล้วเขาจะกินยาก อันนี้คือพอแม่วาเทให้แล้วเด็กๆเขากินกันนะคะ เด็กๆเขากินกัน นี่ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ รุ่นใหญ่ข้างบนแม่วาก็ไปเทให้กับพี่ๆรุ่นใหญ่เขากินกันนะคะ ก็เหมือนเดิมแม่วาก็เทให้กินกันกับที่พื้นนะคะ เพราะว่าก็ทำความสะอาดแล้วเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยเก็บกวาด ทีเดียวไปเลย ถ้าเทไปไอ้ที่เล็กๆก็คือเดี๋ยวเขาจะแย่งกันนะคะ เทใส่ภาชนะให้เขากินแล้วเดี๋ยวเขาจะแย่งกันก็จะตีกัน ก็เทมันลงพื้นนี่แหละค่ะ ให้เขากินกันแบบสบายใจไปเลย ทำความสะอาดรอบหนึ่งไปแล้ว เดี๋ยวเขากินกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวแม่วาก็ทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งนะคะ แม่วาก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีที่ได้ มองเห็นความ น่ารักน่าเอ็นดูของเด็กๆที่บ้านแม่วานะคะ แม่วาก็ปลื้มใจนะคะที่ หลายๆท่านได้ดูแล้วก็เมตตาเด็กๆนะคะ ส่งขนม ส่งนู่นส่งนี่นะคะ มาให้กับเด็กๆลูกๆของแม่วา แม่วาก็ดีใจนะคะว่าส่วนหนึ่ง แอบดีใจลึกๆว่าช่องเล็กๆของแม่วาอย่างน้อยก็มีท่านผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่าน ท่านมองดูอยู่ห่างๆ บางท่านก็ไม่แสดง ตัวนะคะ แต่ก็แอบส่งของส่งความช่วยเหลือมาให้กับเด็กๆนะคะ แม่วาก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ท่านมากๆนะคะ บางท่านก็ คอยเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง คอยช่วยเหลือนะคะ หยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับเด็กๆมาตลอด ขอบพระคุณทุกๆท่านมาณที่นี้ด้วยนะคะ บางท่านก็ได้ส่งของมาให้กับเด็กๆ แม่วาก็ไม่ได้ออกสื่อขอบพระคุณนะคะ แต่บางครั้งแม่วาก็จะโทรไปขอบพระคุณโดยตรงเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณมาณที่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกๆความเมตตาที่หยิบยื่นให้กับเด็กๆที่บ้านมีบุญลูกแม่วานะคะ แม่วาไม่มีสิ่งใดตอบแทนนะคะ นอกจากนำภาพความน่ารักของเด็กๆนะคะ มาให้ทุกๆท่านได้รับชมกัน ก็ขออวยพรนะคะ ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยนะคะ ช่วยดลบันดาลให้ทุกๆท่าน ท่านผู้ใหญ่ใจดี และครอบครัวมีความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง ท่านทำกิจการสิ่งใดก็ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ แม่วาก็ไม่มีสิ่งใดจะตอบแทนพระคุณของทุกๆท่านนะคะ นอกจากถ่ายความน่ารักตะมุตะมิ อิริยาบถของเด็กๆนะคะ ในแต่ละวันมาลงคลิปนะคะ ให้ทุกๆท่านได้รับชมกันว่าเด็กๆที่ท่านได้เมตตานะคะ มีความเป็นอยู่อย่างไร สุขภาพดีไหมนะคะ ก็มีแต่ความน่ารักนะคะ ว่าเด็กๆที่แม่วาดูแลเขาอยู่บางรุ่น ก็ดูแลกันมาตั้งแต่เล็กๆ เอฟ ซี บางท่าน พ่อๆแม่ๆบางท่านก็ได้เมตตานะคะ อุปการะช่วยเหลือเด็กๆมาตั้งแต่รุ่นเล็กๆ จนตอนนี้นะคะ นี่นะคะ ยกตัวอย่างดูก็เช่นแก๊งนี้ แก๊งเครื่องดื่ม น้องโอเลี้ยง น้องน้ำชา น้องกาแฟ แม่วาก็ได้ช่วยน้องมาตั้งแต่เล็กๆเลยนะคะ ตั้งแต่แม่เขาคลอดทิ้งในป่าตั้งแต่วันแรก แม่วาก็คอยป้อนนมมาตั้งแต่หนึ่งวันนะคะ ตั้งแต่หนึ่งวันมา พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี รุ่นเก่าๆก็จะคงจำกันได้ หลายๆท่านช่วยกันส่งนมนะคะ อาหารเปียกมาให้กับเด็กๆ จนป่านนี้เด็กๆก็เติบโตเป็นหนุ่มเป็นสาวกันหมดแล้วนะคะ ก็ยังมีอีกหลายรุ่น เช่นน้องดวงใจที่เลี้ยงมาตั้งแต่หนึ่งวันเหมือนกัน รุ่นน้องดวงใจก็เช่นเดิม พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ก็ช่วยกันส่งนม อาหารเปียก แล้วก็หลายๆท่านก็ช่วยกันหยิบยื่น ช่วยเมตตาอาหารรักษานิ่วให้กับน้องมีบุญเสมอมานะคะ แม่วาก็จะคอยอัปเดตเด็กๆตั้งแต่รุ่นเล็กมาตั้งแต่ เขา เป็นเด็กๆมาเลยนะคะ แล้วก็จนโตมาให้ทุกๆท่านได้ดูความเจริญเติบโตของเด็กๆกัน ก็สุดท้ายนี้นะคะ แม่วาก็ต้องขอ กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณทุกๆความเมตตาที่ทุกๆท่านหยิบยื่นให้ ขอบพระคุณทุกๆการติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเด็กๆและแม่วาเสมอมานะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆค่ะ